สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่เดบบี้จะมารีวิวตุ๊กตาแมวสาวสุดแซ่บ toralei จากรุ่น Ghoul Sports ให้น้องๆชมกันค่ะ โดยความพิเศษของตุ๊กตาในรุ่นนี้ จะเป็นตุ๊กตา Monster High ที่สวมชุดนักกีฬาค่ะ โดยสำหรับ toralei เนี่ย เขาจะสวมเป็นชุดนักฟุตบอลค่ะ ดูทะมัดทะแมงดีเหมือนกันนะ เอาล่ะ มาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ทอราลายตัวนี้นะคะ มีผมที่ค่อนข้างยาวค่ะ แต่ว่าเขาก็มัดผมเอาไว้ด้วยผ้ามัดผมสีชมพู ให้ดูทะมัดทะแมงในการเล่นกีฬาค่ะ โดยสีผมของเธอเป็นสีส้ม และมีสีดำแซมแบบเดียวกันกับในการ์ตูนเลย เธอใส่ตุ้มหูสีชมพูที่หูทั้งสองข้าง ในส่วนของใบหน้า เธอมีดวงตาสีเขียว ทาอายแชโดว์สีฟ้า และชมพูนะคะ ส่วนของริมฝีปากเธอ มีสีชมพูเข้มดูสวยโฉบเฉี่ยวเลย สำหรับชุดเสื้อผ้าของเธอค่ะ เธอสวมเสื้อตัวในเป็นเสื้อแขนกุดสีฟ้าอ่อน สลับกับสีขาวในแนวตั้งนะคะ เธอสวมเสื้อตาข่ายทับอีกชั้นหนึ่ง โดยเสื้อตัวนอกนี้เองที่มีหมายเลขกำกับเอาไว้คือ เลขเก้า แล้วก็มีโลโก้ของโรงเรียน Monster High ประดับเอาไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของกางเกงเป็นกางเกงขาสั้นสีดำนะคะ ที่ส่วนบนของกางเกงมีลวดลายตารางหมากรุกสีชมพูดำตกแต่งเอาไว้ด้วย เก๋ไม่เบาเลย สำหรับรองเท้า เธอสวมรองเท้าฟุตบอลสีชมพู และแน่นอน เมื่อเป็นนักฟุตบอล เธอจึงต้องสวมสนับแข้งสีดำไว้เป็นการกันการปะทะกันด้วยยังไงล่ะ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆในเซตนี้นะคะ ก็มีถุงตาข่าย สีชมพู ที่ใส่ลูกฟุตบอลสีฟ้าเอาไว้ข้างในด้วย และก็กระติกน้ำสีฟ้าเอาไว้ดื่มดับกระหายขณะฝึกซ้อมยังไงล่ะ นอกจากนี้นะคะในเซตนี้เขายังแถม stand มาให้อย่างเช่นเคย และไดอารี่ด้วยนะคะ เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตุ๊กตาทอราไลจากรุ่น Ghoul Sports ใครชื่นชอบทอราไลลุคนี้บ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของพี่เดบี้ ก็รบกวนกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เดบี้หน่อยนะ สำหรับคลิปนี้พี่เดบี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย